ลักษณะของงานโลหะแผ่น งานโลหะแผ่นจะเป็นลักษณะของงานที่สนใจเกี่ยวกับผิวของรูปทรง กล่าวคือผลิตภัณฑ์หรืองานที่ใช้ในงานชีวิตประจำวัน หรืองานทางด้านอุตสาหกรรมที่ได้รับการออกแบบมานั้น จะมีลักษณะเป็นงานกลวง เพื่ออาศัยลักษณะของงานกลวงไปใช้ประโยชน์ ลักษณะการใช้งานพอจะจำแนกออกได้ดังนี้ งานท่อ เป็นลักษณะของงานรูปทรงกลวง ปลายเปิดสองด้าน ใช้ประโยชน์สำหรับเป็นเครื่องมือส่งถ่าย ได้ทั้งของเหลว แก๊ส หรือแม้แต่ของแข็งอย่างพวกเมล็ดพันธุ์ เช่น ท่อส่งน้ำมัน ท่อแก๊ส ท่อระบายอากาศ ท่อปรับอากาศขนาดใหญ่ หรือแม้แต่งานท่อระบายน้ำที่ใช้ในบ้านเรือน งานบรรจุภัณฑ์ เป็นลักษณะของงานรูปทรงกลวงปลายเปิดทางเดียว ใช้ประโยชน์ในการบรรจุของแข็ง ของเหลว หรือแก๊ส อาจจะมีฝาเปิดปิด แต่ก็เป็นรูปทรงกลวงที่ปลายเปิดทางเดียว เช่น กระป๋องบรรจุอาหาร จาน ชาม กระบวยน้ำ ไปจนกระทั่งถังแก๊ส ถังน้ำมันขนาดใหญ่ ถังไซโล เป็นต้น งานเปลือก ตัวถัง หรือเกราะ เป็นลักษณะของงานรูปทรงกลวง ใช้ประโยชน์สำหรับป้องกันชิ้นส่วนที่ต้องมีการเคลื่อนที่ หรือชิ้นส่วนบอบบาง เพื่อไม่ให้เกิดสัมผัสกับภายนอก ทั้งนี้เพื่อป้องกันอันตราย หรือชิ้นส่วนเสียหายได้ เช่น เช่น ตัวถังพัดลม ตัวถังเครื่องปรับอากาศ ตัวถังเครื่องไฟฟ้า ไปจนกระทั่งตัวถังรถยนต์ เป็นต้น จากลักษณะของงานผลิตภัณฑ์ดังกล่าว จะมีขั้นตอนในการผลิตเป็นดังนี้ ออกแบบรูปทรงสำหรับการใช้งาน การหาผิวของรูปทรงออกมาเป็นแผ่นคลี่ ตัดแผ่นคลี่จากโลหะแผ่นและขึ้นรูป ออกแบบรูปทรงสำหรับการใช้งาน โดยทั่วไปลักษณะของรูปทรงจะขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน โดยอิงรูปทรงเลขาคณิตเป็นหลัก เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนแผ่นคลี่และขึ้นรูปอย่าง อย่างเช่น งานท่อจะออกมาในลักษณะของรูปทรงกระบอก งานภาชนะบรรจุภัณฑ์ รูปร่างจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะนำมาบรรจุ ถ้าเป็นแก๊สมักใช้รูปทรงกลมเนื่องมาจากความดัน ถ้าเป็นของเหลวก็มักจะใช้รูปทรงกระบอกเพื่อการอยู่ตัวของรูปทรง ถ้าเป็นของแข็งก็มักจะใช้รูปทรงเหลี่ยม อันเนื่องมาจากปริมาตรเป็นสำคัญส่วนงานพวกเปลือกตัวถังหรือเกราะ รูปทรงโดยทั่วไปก็จะขึ้นกับรูปทรงชิ้นส่วนที่จะห่อหุ้ม ดังเช่นเสื้อหม้อแปลงก็จะเป็นรูปทรงเหลี่ยม ตัวถังมอเตอร์ของพัดลมจะออกมาในลักษณะรูปทรงกระบอก ตัวถังเครื่องปรับปรับอากาศ เป็นต้นการหาผิวของรูปทรงออกมาเป็นแผ่นคลี่ เป็นขั้นตอนที่เราจะหาผิวของรูปทรงของงานออกมาเป็นแผ่นระนาบ ที่เรียกว่าแผ่นคลี่ของงาน เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะตัดแผ่นโลหะออกมาเป็นรูปอะไร ให้ขึ้นรูปออกมาได้ตามรูปทรงของงานตามที่ต้องการ การเขียนแผ่นคลี่ออกมาจะง่ายง่ายหรือยาก จะมีจำนวนชิ้นส่วนมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงของงานที่เราออกแบบมาว่าจะมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหน โดยปกติงานทางด้านวิศวกรรม รูปทรงที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานเป็นหลัก มักจะออกแบบให้ง่ายต่อการขึ้นรูป โดยจะใช้อิงรูปทรงเรขาคณิต เนื่องจากว่าการขึ้นรูปถ้าหากรูปทรงซับซ้อน จะเป็นการยากต่อการงอหักพับขึ้นรูปโลหะแผ่น ซึ่งเปรียบเทียบกับกระดาษหรือผ้าแล้ว การขึ้นรูปทรงของวัสดุผ้าหรือกระดาษ ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายเลย งานทางด้านเสื้อผ้าจึงหนักไปทางด้านการออกแบบให้ซับซ้อนและมากลวดลายได้อย่างไม่จำกัด ทั้งๆที่เป็นลักษณะงานงานที่คล้ายๆกัน เพียงแต่วัสดุที่ใช้นั้นง่ายต่อการขึ้นรูปมากกว่ากันตัดแผ่นคลี่จากโลหะแผ่นและขึ้นรูป เป็นขั้นตอนต่อมาเมื่อได้แผ่นคลี่จากการเขียนแผ่นคลี่ลงแผ่นโลหะ ก็จะตัดแผ่นแล้วทำการขึ้นรูป ซึ่งในขั้นตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรช่วยในการงอหักพับแผ่นคลี่ให้ขึ้นเป็นรูปทรง จะเห็นว่าการการต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรช่วยในการขึ้นรูปซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมการออกแบบรูปทรงจึงมีข้อจำกัดไม่ให้ซับซ้อนมาก โดยยึดการใช้งานเป็นหลักส่วนงานที่จะยึดรูปทรงความสวยงามเป็นหลัก จะออกแบบรูปทรงที่ซับซ้อนขึ้น ก็จะทำให้ขั้นตอนในการหาแผ่นคลี่ซับซ้อนขึ้นอีกระดับหนึ่ง รวมทั้งวิธีการขึ้นรูป ซึ่งต้องใช้ทักษะในทางศิลปะเข้ามาช่วย งานในลักษณะนี้นี้โดยมากจะเป็นงานทางด้านสถาปัตยกรรมที่ยึดความสวยงามของรูปทรงเป็นหลัก ในลักษณะของงานที่รูปทรงสลับซับซ้อนมากขึ้น มีความโค้งมนของรูปทรงดังตัวอย่างของตัวถังรถยนต์ ก็จะใช้เทคโนโลยีอีกระดับหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยแม่พิมพ์ที่ออกแบบมาเพื่อทำการขึ้นรูปทรงตามสถาปัตยกรรมในปริมาณมากๆ ปัจจุบันถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางด้านวัสดุจะก้าวหน้าไปมาก มีการใช้วัสดุใหม่ๆเข้ามาทดแทนการใช้งาน ดังเช่นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่กลายมาเป็นพลาสติกเข้ามาทดแทนโลหะ แต่หากว่าจะทดสอบคุณสมบัติกันแล้ว แล้วพลาสติกยังคงมีคุณสมบัติที่ยังด้อยในการนำมาใช้งานอยู่อีกมาก ผลิตภัณฑ์หลายชนิดที่ยังต้องการความแข็งแรงทนทาน รับแรงหรือน้ำหนักได้ดี และทนทานต่อความดันนั้น ยังคงต้องอาศัยโลหะแผ่นอยู่ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานทางด้านวิศวกรรม อาทิเช่น ภาชนะบรรจุ รางน้ำ ท่อส่งขนาดใหญ่ ทั้งที่ส่งแก๊สและของเหลว ตู้โลหะ ท่อระบายอากาศ ตัวถังรถยนต์ หรือแม้แต่งานศิลปกรรมโลหะที่ต้องใช้การขึ้นรูป บิด หัก งอ ซึ่งวัสดุอื่นไม่มีคุณสมบัติที่สามารถทำได้ ทั้งนี้งานเหล่านี้ยังคงต้องอาศัยทักษะ และศิลปะประดิษฐ์ ที่เป็นลักษณะของงานฝีมือ อันเป็นข้อจำกัดที่เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยไม่สามารถทำได้ หรือไม่คุ้มกับการนำเครื่องจักรอัตโนมัติมาใช้ โดยเฉพาะงานในลักษณะที่เป็นชิ้นเดียว หรือน้อยชิ้น